อืม สีเข้มขนาดเลย
สวัสดีครับผมบ่าวเคสติ๊กอีสานพอกระเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง มามา
มา
ได้เวลา ชิมรังมิ่มแล้ว กินคู่มือพี่น้อง แต่มือนี่สิกินอ่างพี่น้องนี่
รังนี่แหละหัวน้ำหวานพลึก
หัว เออ
แน่นครับ
พี่ลึกอีหลี พี่น้องทักมาอยากกินน้ำหลายคนอยู่เด้บ่เคน
<laughs>
มา มาเบิ่งน้ำหวานก่อนเดี๋ยวค่อยพาพี่น้องไปชิมรัง ตัวอ่อน
ปาดลงเลยเนาะ อืม น้ำสีเข้มขนาดเลย
โอ้ยน้ำ สีเข้มเนาะเอาฝั่งพุ่นมาดูโอเคบ่นี่เออนี่ฝั่งนี้น้ำปะ
สีเข้ม
อืม สีเข้มขนาดเลย สีแบบ
สีเข้มเลยแหละ
น้ำ
จอดเลย
น้ำหวานน้ำรังมิ่มหรือผึ้งน้อยของเท่ด้วยจ้ะจากป่าไผ่
อืม
สีขั้นเอาน้ำเก็บใส่ขวดไว้
แม่น
มีพี่น้องสั่งจองเข้ามาหลายคนละ จะเก็บสะสมไว้ก่อนนะบอกเคนเนาะ
แม่น
ได้หลายๆค่อยส่งเธอเดียว
อืม
อืม สีสีสีเดี๋ยวสติ๊กสีเอา ไอ้ผ้าขาวมา
ผ้าขาว มากอง
มากองอีกทีปาดแบบนี้แล้วให้เพิ่นค่อยๆไหลลง อันนี้ปาดอ้างพี่น้องสิซื้อเด้อจ้านี่ นี่
ให้ดูรังหวาน
เอากองแล้วเราค่อยไปใส่ขวดขวดน้ำหวานเฮียบูบอยขวดแก้วเนาะ
ใช่ใช่
เพิ่นให้ใส่ขวดแก้วเพิ่นบ่ให้ใส่ขวดพลาสติก แต่ว่าขวดแก้วหันตอนส่งมันยากยากย่ามันแตก
ใช่ ถ้าส่งขวดพลาสติกก็ได้แต่พี่น้องไปกับ
ถ้าส่ง ฟ้าไปเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนใส่ขวดแก้วเอา
นี่นี่
หัวนี่สุดยอดเลยดิน้ำหวานหลายหลาย
อืม อ่ะวางก่อนโอเค
อืม
เอาลังอื่นด้วยค่ะ เมื่อวานนี้ได้สองกินไปแล้วลังนึง กินทั้งหัวน้ำหวานเลย
อืม
มือนี้ได้สาม นี่ เอาขึ้นมาพี่หน่อย นั่นแหละ
อืม น้ำหวานแน่นๆยามนี้
นะ หวานจะแสบคอพุ่นละจ้ะนี่
อืม หวานธรรมชาติ
เอา เอาบ่เคนเอามาพี่วันนี้เอาไว้หั่นก่อนเดี๋ยวเราค่อยเอามีดปาดปาดออกแล้วค่อยเอาผ้าขาวกอง บ่เคนสติ๊กสิบ่ให้ถึงมือเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่
เฮากะความสะอาดเฮากะระดับหนึ่งเด้อ <laughs> ขี้เดียดขี้มือเจ้าของคือกันเด้อถ้าเอาไว้กินเองกะสิบ่ให้ถึกมือเลย ในไทยถ้าในกรณีที่เฮาสิเก็บน้ำผึ้งไว้ยกเว้นแต่ว่าเฮาสิกิน เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นเนาะ
อืม
เอารังอ่อนออกเอารังออก แม่ อันนี้เพิ่งเอามาสดๆเลย เอามาไว้พี่ก่อนน้ำหวาน อีกลัง
อ๋อดูนัก เนาะ
น้ำหวาน
หัวมันก็ได้
แต่ที่แน่ๆหันนี่หันน้ำหวาน ยดใส่
ได้ใส่
เต็มที่และ นะ ปาดดูบอกเคนจะเขียนสีน้ำหวานผง ดังนี้
ทางในหมัก ใสเนี่ย อืม
แต่ละลังบ่คือกันเนาะ
แน่
อืม เยิ้มเยิ้มยั่วยั่วจ้า
แม่โจกๆเลย สุดจักเติ้น
เออเอามาทาไว้ป่ะนี่ มากินยั่วๆพี่น้องบัดนี้ฮะ ตั้งกล้องแป๊บ ระวังให้บอกเคนทำเป็น ชิ้นพอดีคำมาแม่ออกในได้เด้อบ่อยากฉีดฟิลเลอร์ได้เด้อบอกเคนถึกแล้วได้มือนะแม่แน่
เขียวเลยตัว
เป็นแนวไหนถึกมือนะความรู้สึก
โอ้ย
บวมกับตี้
มองที่เลย
ตอดลิ้นบอกเคนมือนะ
ตอนไปหาว่าเป็นอย่าง
อืม
ตอนกินมันตอดลิ้นกัน
<laughs> ลิ้นบวมเลยปาฉีดฟิลเลอร์ปากมาแบบนี้ดิเมพื้น
อืม เออข้างหลัง
กล้องอยากมืดๆจักหน่อย แสง มาพี่น้องแบบนี้ เขี่ยแม่งหรอก
เขียนแม่ไม่รู้ ข้างบ้านเราก็หลายได้นี่ สังเกต แม่ขึ้นมาเต็มเนี่ยมากินน้ำ
เราเคนก็ไปตามหาเลยลัง
ไม่ค่อยไป
อืมอันนี้มันมีน้ำหวานอยู่แล้ว
โอ้
เนาะ
ใกล้ๆบ้านค่อยหา
มาเด้อมาเด้อยั่วๆคุณอ้างพี่น้องก่อน
หาเดือนห้าก่อน
พี่น้องจ๋าใครเคยซื้อ ราคาลังละเท่าไหร่คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ
บ่เคยซื้อเที่ยเห็นแต่เพิ่นขายแต่บ่เคยถามอีก
อืม อืม บ่เคยซื้อหรอ ก็เลยไม่รู้ราคา ให้สติ๊กขายสติ๊กขายลังละห้าสิบบาท พี่น้องก็จะว่าถูกพูด
มันก็ขายได้เฉพาะอยู่ใกล้ๆนี่เลยมันส่งไกลบ่ได้คือเก่าแหละ
อืม อือหือ
มัน
มันหวานหอมแซ่บ
มัน
ลายลีอยู่ป่าไผ่
อืม ตัวอ่อนก็เหมือนกินน้ำนมเลยอืม
มีลองสดด้วยจ้ะ บ่ได้เอาไปย่าง
อืม อืม
เห็นเพื่อนย่างขายแผ่นละห้าสิบบาทน้อยๆอยู่นะ
อืมใช่ ตาม ตลาดนัดไทยลาว ช่วงนี้ ตลาดนัดไทยลาวเพิ่งก็หลายเลย
ทางมิ่มไข่มดแดง
ไข่มดแดงเต็มอยู่
กระเจียวจักระจั่นก็ว่าไป
เอาแม่ไปออกก่อน
อาหารตามฤดูกาล อืม เออก็ยังได้บอกค่ะ สองขวดน้ำหวานเฮียบัวบอย
ได้อยู่แหละ
สามลัง ลังใหญ่สองลังน้อยหนึ่งเนาะ
เราไปหาหน่อไม้กัน นี่แหละ
โอ้
ได้
สี่แล้วเนาะ
ของเข็ม
สี่ลัง อันนี้คือของแถม
แม่ที่เพิ่นอยู่แถวนี้แหละบินมาหากินเนี่ย อืมอยู่มือจอม เหลือง
อืม
อืม มือจอม
ใช่ไหม
ไม่รู้
เด็ก
อืม เยอะ
อืม อืม เน้นนั่นเลยตรงนี้ปาดเอาดู
นี่แหละนึกไปก่อน อืมขอบมันกันแน่น ไล่ <laughs>
อย่างก็
เติมน้ำมัน เติม เติมเอารถแหละ เออ
กินลังมิ่มปะ
เอาเถอะ
อืม พอดีคำพอดีคำไว้ เรียกมดดีจังเลยเนี่ยมาเหรอ อืมมดมาเหรอมดมดดำมดคนเดียด
อืม
อืม เอาคิลเลอร์ไหม
ครับ <laughs>
อืมหวานจนแสบคอดูดนิ้วจบๆอยู่ อืม
ดูออกก่อน
แม่เต็มแน่นๆเลยอยู่นี่อุ๊ยบอกมันแม่
ตัว
ตัวอ่อน
ตัวอ่อน
อืม
ชิมมาโลด ส่วนไหน
แซ่บ หวานหวานหวานมันมัน หน่อไม้คือแนวกินอันนี้คือกำไร มันอยู่ในป่าไผ่เนาะเราหาหน่อไม้แล้วเราก็เจอเราก็เอา
แม่
ไปดูปีละเทื่อได้นี่
คือเที่ย
หน้านี้แหละเพิ่นกิน
หา
อืม
คนก็เริ่มหาหลายแล้วมา
อืม เดือนสี่เดือนห้า ป่าไผ่บ้านสุดที่กว้างกว้าง กินรังมิ่มไหม
นั่นแหละกินอ่ะ
สักคำไหม
ทำไรอ่ะ
กินรังมิ่ม
หวานกินเลย
<laughs> หวาน
หวาน
อ่าหวานชื่นใจ
เดี๋ยวเขาจะขอตรง เอาผักขาวมากองน้ำผึ้งใส่ขวดก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้เนาะ
แม่น
พอแล้วละบ่ไหวแล้วกินบ่เบิดดอก
ข้าวจะจ่ายไหม
จ้า แต่เพิ่นว่าใส่ตู้บ่แซ่บบ่
แม่นก็ได้อยู่
คงกินบ่ทัน
หมอทำแค่หัวน้ำหวานมันแข็ง
อ๋อ
วางหมอเป็นอย่าง
อ๋อ
ตัดตัดใส่จานเอาน้ำผึ้งราดไว้แช่ตู้เย็นก็ได้
โอเค อ่ะลาพี่น้องแล้วจากทางงานกะ
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้เอาน้ำผึ้งมาอ้างซื่อๆแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีจ้า